ก็มี ประเด็นที่เราท่านทั้งหลายได้ขวนขวายในการ ประพฤติปฏิบัติกันทุกวัน งั้นก็ การประพฤติธรรมในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย พวกเราทั้งหลายต้องขวนขวายกัน นะ ขวนขวายคืออย่างนี้ว่า ดังได้บอกไว้แล้วว่าที่จริงการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่อิริยาบถนั่ง หรือไปเดินจงกรม แล้วก็ได้เล่าให้ฟังใช่ไหมที่ ศรีลังกาเนี่ย ที่บริเวณรอบๆเจดีย์ถูปาราม เราไปมาแล้ว ถูปารามที่เป็นเจดีย์ที่มี <coughs> องค์เจดีย์ขนาดไม่ใหญ่ แล้วก็มีเสา สมัยก่อนเป็นอาคาร คงจะเป็นลักษณะอาคารขนาดใหญ่ ที่คุมพระเจดีย์อีกทีหนึ่ง นั่นแหละ บริเวณเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยพระสงฆ์ เป็นบริเวณที่พระสงฆ์ที่อยู่ที่ มหาวิหาร เป็นลานในการฉันอาหารกันครับ ฉะนั้นพระสงฆ์ก็จะฉันอาหารกัน ไปบิณฑบาตแล้วก็จะมี ที่ตักอาหารใช่ไหมถ้าที่ศรีลังกาเราก็เห็นบางแห่งก็เป็นบาตรใหญ่ๆเลยใช่ไหม บางแห่งก็เป็นเรือ ลักษณะเรือเลย เป็นที่ใส่อาหารขนาดใหญ่ ในโรงอาหารนั้น ฉะนั้นทำด้วยหินเนี่ย ก็จะมีอยู่หลายจุดในศรีลังกา ก็แปลว่าพระจำนวนเรือนพันเรือนหมื่นเนี่ย พอได้อาหารมาเบ็ดเสร็จแล้วก็เอาข้าวมาใส่ไว้ทั้งนั้นหมด ส่วนอาหารก็ไว้อย่าง พระก็ต้องตักข้าว ใส่บาตรหรือมีญาติโยมมาตักก็เหมือนพวกเราทำกันแบบนี้ ไปบิณฑบาตมาก็มารวมอย่างเงี้ย แล้วก็ตัก แล้วเมื่อตักเสร็จแล้วก็แปลว่านั่งล้อม องค์พระธาตุ ทุปารามนี่แหละฉันอาหาร ท่านกล่าวไว้บอกว่าอาสนะ ที่ปูราดในการนั่งฉันอาหารนั้นน่ะ เป็นหมื่นๆอาสนะ แปลว่ามองไปที่ไหนสุดลูกหูลูกตาลูกตาก็คือพระสงฆ์ นะครับ แล้วใน มหาวิหารที่เป็น เหมือนโลหะปราสาท ที่จำลองมาจากปุพพาราม แต่มาที่ศรีลังกาเนี่ยไม่ใช่2ชั้นนะ เห็นว่าประมาณเกือบ9ชั้น ตอนนี้เหลือแต่เสาใช่ไหม บางแห่งก็เป็นแม้อุลงอุโบสถด้วย แปลว่าพระอยู่กันเยอะมากนะ ก็จะเป็นชั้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 น แล้วที่บางแห่งพูดกันถึงขนาดว่า ไม่มีบันไดขึ้นเลย แปลว่าพระทั้งหลายเนี่ยคุณจะต้องใช้ฤทธิ์ของคุณเนี่ย ในการที่จะเหาะขึ้นเอง มีพูดขนาดนั้นนะ แล้วเขาจะได้เลือกเฟ้นว่าถ้าพระองค์ไหนที่เดินอยู่ก็แกลกก็แกลกอยู่ข้างชั้นล่างนะแปลว่าเป็นพระปุถุชนก็ ไม่มีอภิญญา ถ้าพระองค์ไหนมีอภิญญามีฤทธิ์ทั้งหลายท่านก็เหาะขึ้นเหาะลงได้ นี่พูดกันขนาดนั้นอันนั้นจริงๆแล้วข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นว่าอีกที แต่ว่าทำให้เห็นว่าเขาคัดกรองพระครับ มีการคัดกรองพระนักบวช ถ้านักบวช ที่จะควรอยู่ในระดับอย่างไรทั้งหลายเหล่านี้เขากรองกันด้วยคุณสมบัติ แล้วก็ด้วยการอายุพรรษา แปลว่าเขาปฏิบัติตามพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสไว้ เหมือนเมื่อคืนก็พูดกันเรื่องของอภินหปัจจเวกขณะ บอกบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้เรามีเพศ ต่างจากคฤหัสถ์แล้วเนี่ย อาการกิริยาใดๆของสมณะเราควรทำอากัปกิริยานั้นๆอันนี้แปลว่าก็บ่งบอกถึงเพศภาวะ หนึ่งทรงผมของสมณเณร ใช่ไหม เครื่องแต่งกายของสมณเณร บริขารที่เณรใช้ เห็นไหมต่างจากคฤหัสถ์โดยสิ้นเชิงเลย เนี่ยเขาเรียกให้เห็นอย่างนี้ คือสัญลักษณ์ของสมณเณรสัญลักษณ์ของพระสงฆ์ต่างจากคฤหัสถ์ โดยสิ้นเชิง แล้วก็พวกเราเป็น บุคคลที่ประกาศตนเองเดินออกจาก บ้านและเรือน สละบุตรและภรรยาออกมาสละทรัพย์ออกมา ฉะนั้น มันเป็นวิถีทางแบบนี้เลยตรงไปตรงมาแบบนี้ มันจึงมีทางเลือกเดียวคือ เราปรารถนาจะฝึกฝนพัฒนาตนเองจริงๆจากจุดเดิมจริงๆมันเป็นแบบนี้ บุคคลที่เบื่อ เหมือนท่านยสกุลบุตรที่บอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ความหมายในที่นั้นหมายถึงความว่ากามคุณวุ่นวายหนอกามคุณขัดข้อง ใช่ไหมล่ะ การมีทรัพย์มียศมีอำนาจเนี่ยวุ่นวายหนอทรัพย์ยศอำนาจนี่ขัดข้องหนอขับข้องหนอ บุตรภรรยา สามีญาติมิตร ห่วงคือบุตรห่วงคือทรัพย์ห่วงคือ สามีภรรยา ขับข้องและวุ่นวาย ท่านเหล่านั้นก็ทิ้งอ่ะ ไม่ใช่เห็นแล้ว ไม่ใช่บริหารครอบครัวไม่ได้แล้วทิ้ง ไม่ใช่ไม่มีศักยภาพแล้วทิ้งเนี่ยต้องต่างกันนะครับ มีศักยภาพมีความสามารถ ที่จะอยู่เป็นฆราวาสได้แต่ทิ้ง เพราะไม่ชอบวิถีชีวิตของฆราวาส และไม่ชอบสัญลักษณ์ของความเป็นฆราวาสนักบวชก็จะมาประมาณแบบนี้ครับ แต่ชอบสัญลักษณ์ของความเป็นนักบวชทั้งโดยรูปแบบ คือรูปร่างสันฐานและโดยบริอัฐบริขาร แล้วก็ดูความเป็นอยู่ มันเป็นแบบนี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าอาการกิริยาใดๆอาการกิริยาใดๆของสมณะ ที่เราควรทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้อันนี้แปลว่า อากัปกิริยาก็คือศีลเนี่ย ไม่ใช่พึงแค่นี้สมาธิไม่ใช่พึงทำแค่นี้ ปัญญาไม่ใช่แค่ระดับเพียงแค่นี้ต้องพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าตัวของเราเองติเตียน ตัวเราเองโดยศีล ได้หรือไม่ได้ ใช่ไหม เราเคยเอาศีลมาตรวจสอบตนเองไหม เอาวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรวจสอบตนเองหรือไม่ ว่างั้นเถอะ อันนี้แปลว่า แทนที่จะให้คนอื่นติเตียนเราดูแลตัวเองเลย เราก็เลยเป็นคนติเตียนตัวเองติงตัวเอง เขาเรียกว่าแก้ไขตัวเองตลอดเวลาโดยการเอาวินัยของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักตรวจสอบ เอาศีลที่พระพุทธเจ้าประทานไว้เป็นหลักตรวจสอบแต่ไม่ได้เอาความรู้สึกของตนเองตรวจสอบ ใช่ไหมนะ คนส่วนใหญ่ก็เอาฉันชอบหรือไม่ชอบ เป็นกฎเกณฑ์อันนี้ไม่ เอาเชื่อมั่นในศีลที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกไว้ก็เอาศีลพระพุทธเจ้ามาตรวจสอบตัวเอง แล้วก็บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า วิญญูชน อุคติตัญญูวิปจิตัญญูนัยยะเนี่ย ที่เขารู้พระสัทธรรม แต่วิญญูในที่นั้นเอาถึงบุคคลที่เข้าใจพระสัทธรรมคำสอนของพระเจ้าปัจจุบันอย่างนี้ก็ได้ ตีเตียนเราได้ไหม ว่างั้น อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเรา จะต้องพลัดพราก จากของรักอันนี้สอนเลย ว่าเรามีบาตรเป็นที่รักมีจีวรเป็นที่รัก มีสถานภาพเป็นที่รัก มีเสียงชมมันเป็นที่รักมีสิ่งแวดล้อมมันเป็นที่รักเนี่ยเราจะต้องจากทั้งหมด แม้กระทั่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ เนี่ย เราก็ต้องจาก ไม่สามารถที่จะ อยู่กับมันได้ ใช่ไหมล่ะในบรรพชิตที่พิจารณาเนืองๆแบบนั้น แล้วก็บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเนี่ยกรรมสโกมหี กรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณาเป็นต้น กรรมสก ที่ เรามีกรรมเป็นของของตนที่พูดเมื่อคืนเนี่ย เรามีกรรมเป็นของของตนเข้าใจคำนี้ไหมครับ หมายถึง ทรัพย์สมบัติ เราคิดว่า กุฏิเป็นของเรา จีวรเป็นของเราบาตรเป็นของเรา ถ้าเป็นฆราวาสก็เงินทอง ทรัพย์สินยศอำนาจทั้งหลายเป็นของเราเนี่ย แท้จริงไม่ใช่ ชั่วคราว แต่สุจริตกรรมและทุจริตกรรมที่หมู่สัตว์ทั้งหลายทำไว้ จักเป็น ของของตนตลอดไป สุจริต ก็ตามส่งเสริมทุจริตก็ตามเบียดเบียนต่อให้คุณไปเกิดที่ไหนไปอยู่ในที่ไหน ฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นบาปให้ผล บาปพระสงฆ์บาปให้ผลพระก็ได้ บาปให้ผลอุบาสกอุบาสิกาก็ได้ บุญให้ผลแก่พระก็ได้ บุญให้ผลแก่อุบาสกอุบาสิกาก็ได้ ท่านบุญและบาปเนี่ยกรรมกุศลกรรมอกุศลกรรมเนี่ยมันให้ผลตลอดใช่ไหม ได้ลาภได้ยศสุขสรรเสริญสมหวังเสื่อมลาภเสื่อมยศ โดนนินทาประสบความทุกข์และผิดหวัง นะครับ มันเป็นแบบนี้ พวกเราก็จะเจอทั้งกุศลและอกุศลบุญและบาปมันตามส่งเสริมและตามเบียดเบียนนี่เขาเรียกว่ามีกรรมเป็นของของตน กรรมสโกมี กรรมทายาโท แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าอะไรกรรมทายาท พระเจ้าบอกว่าเราควรเป็นธรรมทายาทไม่ควรเป็นอมิสทายาท ควร ไม่ควรไปหมกมุ่นกับอมิสมรดก อันเป็นมรดกที่มันไม่สะอาด พระเจ้าก็เตือนไว้ในธรรมทายาทสูตรแต่พระสงฆ์ก็ไม่เชื่อกัน พอไม่เชื่อขึ้นมาก็หลงปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยเครื่องห่มยาอาหาร หลงเกียรติยศชื่อเสียง หลงติดในวัดติดในวัฏฏะแล้วเป็นไงแต่เนี้ย มุ่งมัวเมา แล้วในสุดจริงก็ถูกมัน ไม่เชื่อพระเจ้าพระเจ้าบอกให้เป็นธรรมทายาท ใช่ไหมให้เป็นทายาทโดยธรรม ให้ใส่ใจให้รักที่ศีล ให้รักที่สมาธิให้รักที่ปัญญา แล้วก็ให้ บริโภคศีลสมาธิปัญญาส่วนปัจจัยสี่นั้นเอาเพียงแค่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนตรงนั้น ปัจจยามิตรอมิตรคือปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เนี่ยเป็นเหมือนเกาะหนึ่งอยู่กลางทะเลหลวง วันดีคืนดีน้ำมันก็ท่วม น้ำทะเลเค็มอ่ะ มันก็ท่วม นั้นวันหนึ่งปัจจัยสี่เราก็หมดไม่เหลือ มันนอนกอดปัจจัยสี่อยู่ไม่ได้เขาไม่ได้มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องลมยาอาหารเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้กอดและหมกมุ่น นี่เกาะที่หนึ่งเกาะที่สองคือโลกามิตร ก็คือ ยศ หรือสถานภาพที่เราได้รับกันเมื่อมาเป็นพระ เริ่มตั้งแต่เป็น พระธรรมดานะก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเป็นเจ้าวาด เป็นตำบลอำเภอจังหวัดแต่เป็นพระสมณศักดิ์ก็เริ่มตั้งแต่นั่นแหละเรียนกัน ให้ได้ปท 1 2ได้ตั้งสมณศักดิ์แล้ว ขวนขวาย ด้วยเรี่ยวแรงด้วยกำลัง แล้วก็ได้ปท 3เนี่ยเป็นสมณศักดิ์เป็นมหาปท 4ปท 5ปท 6เนี่ยสมณศักดิ์ปท 7ปท 8ปท 9เนี่ยแต่เต็มแล้ว สมณศักดิ์ว่างั้นเถอะมีเงินนิตยภัตด้วย อันนี้เขาเรียกว่า โลกามิตร เกียรติยศชื่อเสียงนะ ติดปัจจัยสี่มาติดโลกามิตร บางท่านไม่มาสายนั้นก็ได้พระครูไง ได้พระครูเนี่ย เขาเรียกว่าพระครูสัญญาบัตรเนี่ยแหละสมณศักดิ์ แล้วก็เจ้าคุณ แต่ละชั้นแต่ละชั้นไป นะตั้งแต่ชั้นสามัญราชชั้นเทพชั้นธรรม ชั้นพรหมแล้วก็ชั้น สมเด็จ พระราชาคณะ อย่างนี้ก็เรียกสมณศักดิ์ จนถึงสมเด็จพระสังฆราชนะครับ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าเป็นโลกามิตร อมิตรคือเกียรติยศชื่อเสียง อมิตรอีกอันนี้เป็นเหมือนเกาะที่สองนะ ที่อยู่กลางทะเลหลวง ทะเลเค็มเกาะที่สามก็คือวัตตะ วัตตามิตร เราได้ความเป็นมนุษย์กันไง เนี่ยก็เลยอยู่สามอามิตร อามิตรแปลว่าเป็นอามิตรนี่แปลว่าอะไรเนี่ยท่านมหาแปลว่าอะไรคำว่าอามิตรนี่แปลว่าอะไร อามิตรนี่แปลว่าอะไร อามิตรแปลว่าอะไร
อ๋อ ครับพระอาจารย์ อามิตรแปลว่าเหยื่อล่อ
แปลว่าเหยื่อเลยอามิตรศัพท์เนี่ย แปลว่าอามิตร มันมีว่า สุขเวทนาที่อิงอามิตร กับสุขเวทนาที่อิงเนคขมมะ ใช่ไหม
อาจารย์เคยอ่านครับแปลว่าปัจจัยสี่
อ๋อ
ปัจจัยสี่ก็ได้เกียรติยศชื่อเสียง
ฉะนั้นตัว สุขเวทนาที่อิงอามิตรก็หมายความว่า เมื่อได้ที่อยู่อาศัยแล้วก็เกิดความสุข เมื่อได้เครื่องนุ่งห่มแล้วก็เกิดความสุข เมื่อได้อาหารแล้วก็ได้ความสุข เมื่อได้ที่อยู่ได้ยาเป็นต้นก็ได้ความสุข อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นเวทนาที่อิงอามิตร สุขเวทนาที่เป็นไปกับความโลภ ที่เป็นไปกับราคะ ใช่ไหมเคยเป็นไหม พอได้อาหารอร่อยเนี่ยตื่นตาขึ้นมาตื่นตาตื่นใจขึ้นมา ได้จีวรสวยๆแล้วตื่นตาตื่นใจขึ้นมาเลย เผลอว่า แหมอยากจะได้ สิ่งที่มาเรียนหน่อยว่างั้น เอารู้สึกสมุดไม่พออยากได้ iPad สมมติอย่างเงี้ยนะนี่ตื่นตาตื่นใจขึ้นมา เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยกรณีอย่างเงี้ย เขาเรียกได้สุขเวทนาอิงอามิตร บางทีได้โทมนัสเวทนาอิงอามิตรเลยนะ คือ โดนยึด เลยโทมนัส บางทีก็อุเบกขา คือตรงนี้คืออย่างนี้ อามิตรจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยสี่เป็นเกียรติยศเป็นวัตตะ แต่ว่าการที่เราไปได้เกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะกับอามิตรเหล่านี้กับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันพลาดตรงนี้ มันมีของมันอยู่แล้ว อยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว งั้นพระสงฆ์เราเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอเหยื่อเหล่านี้ นะอามิตรเหล่านี้ลุมล้อมหลายชั้น ชั้นของปัจจัยสี่ชั้นของเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็ตัววัตตะ ท่านก็เลยอุปมาเหมือนสามเกาะเกาะเล็กๆอยู่สามเกาะอยู่กลางทะเลหลวงไอ้สามเกาะเหล่านี้ วันดีคืนดีน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมาไง พอหนุนขึ้นมาแล้วเป็นไง มันก็ท่วมเกาะ แล้วไอ้หมู่สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในเกาะนั้นอยู่ได้ไหม เมื่อน้ำทะเลหนุนมาอยู่ไม่ได้ ก็ต้องเสียชีวิต วันดีคืนดีมันก็โผล่ขึ้นมา หมู่สัตว์ก็มาเกาะอยู่อีก แล้วก็ มาท่วมอยู่งั้นน่ะ พอน้ำทะเลหนุนขึ้นมาก็ท่วมเกาะก็เสียชีวิตหมด แล้วนะครับก็ลดลงมาก็มีสัตว์มาเกิดอีกแล้ว ก็ติดเกาะอย่างเงี้ยเนี่ย พระเจ้าเห็นหมู่สัตว์ทั้งหลายติดอยู่สามเกาะนี่แหละ พระเจ้าก็เลยสอนวิธีการ ต่อเรือต่อแพ ออกจากเกาะเพื่อไปถึงฝั่งครับ เพื่อจะไปฝั่งแต่พวกเราเนี่ย แทนที่จะมัว ต่อเรือต่อแพเรากลับมา แข่งกันในการที่จะหาอมิตร แข่งกันในการที่จะหาเกียรติยศชื่อเสียงแข่งกันที่จะเฝ้าเกาะนี้ ก็ยุ่งหนึ่งนะ มันออกจากเกาะไม่ได้เนี่ยมันเป็นคือปัญหาชีวิต เข้าใจไหมครับ ท่านสติสัมปันโนก็ตื่นขึ้นมาเลยแต่เนี้ยไม่ได้แล้วฟังพระพุทธเจ้าใช่ไหม ฟังพระพุทธเจ้าบอกเราต่อเรือต่อแพ พระเจ้าสอนวิธีต้องทำเองไง เมื่อได้เรือได้แพไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ต้องรีบ พายเรือ แล้วก็แล่นออกจากเกาะสามเกาะนี้ไปฝั่งให้ได้ นะครับ ปัญหาถามว่าพวกเราตอนนี้เรายังอยู่ในเกาะอยู่หรือว่าเรือวิ่งออกมาแล้ว เสียดายไหม เสียดายเกาะนี้ไหม เสียดายเกาะสามเกาะนี้ไหม เกาะสามเกาะที่มันอยู่กลางทะเลเสียดายหรือไม่เสียดาย แล้วอยากจะเดินออกจากเกาะไหมถามจริงๆอ่ะ ท่านสติสัมปันโนอยากเดินออกไหม หรือยังรู้สึกอร่อยอร่อยกับมันอยู่กับไอ้ปัจจัยสี่ หรืออยากจะรู้สึกว่าเกิดมาทั้งทีขอได้ยศสักหน่อยเถอะ หรือยังไงยังไงบอก ไอ้ภพภูมินี่ก็น่าสนนะ ยังไม่อยากไปหรอกไอ้ที่ฝั่งโน้นนี่คือนิพพานเนี่ยมันก็นี่ไงปัญหาก็มา ทีนี้ปัญหาว่าทำอย่างไรเราจะ เห็นโทษไอ้สามเกาะนี้ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย จะเห็นโทษเห็นความจริงไอ้สามเกาะเนี่ย เมื่อไหร่เราจะเห็นโทษของ การแย่งชิงปัจจัยสี่กัน เห็นไหม ในประเทศก็ที่มันเป็นปัญหากันทุกวันนี้ในบ้านในตำบลในอำเภอจังหวัดเนี่ย ระดับในประเทศเนี่ยแย่งชิงกันเรื่องปัจจัยสี่ใช่ไหม เข่นฆ่ากันเบียดเบียนกันใช่ไหม เรื่องเกียรติยศใช่ไหม ยศทรัพย์อำนาจใช่ไหมที่แย่งกันอยู่เนี่ยเบียดเบียนกันอยู่ประทุษร้ายกันอยู่เนี่ย แล้วก็แย่งถิ่นกันใช่ไหม มันก็เนี่ย แล้วชีวิตมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้แหละ ตกลงเราจะ เห็นว่ามันมีโทษหรือยังถ้ายังไม่เห็นก็ไปศึกษา ในเรื่องของศึกชิงกาม นะศึกชิงกามกัน ไม่จบ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในพระสูตรสูตรไหนที่พระเจ้าสอนให้เห็น โทษของกามเหล่านี้เอา จุลทุกขขันธสูตร มหาทุกขขันธสูตรใช่ไหมเคยอ่านกันไหมครับ อ่านเสร็จแล้วได้มุมอะไรบ้าง ในจุลทุกขขันธสูตรมหาทุกขขันธสูตรเนี่ย ทรงสอนชี้ให้เห็นว่าแม้เป็นพี่น้องกันก็ขัดแย้งกัน เป็นพ่อแม่ลูกก็ขัดแย้งกัน สามีภรรยาก็ขัดแย้งกันเป็นเพื่อนก็ขัดแย้งกัน แล้วก็สอนเรื่องการ แม้อยู่ในสถาบันเดียวกันก็ฟาดฟันกัน ไม่ต้องต่างสถาบัน และนักเข้านักเข้าขยายออกจากนอกบ้านนอกตำบลนอกอำเภอนอกจังหวัด นักเข้านักเข้าแต่ละประเทศ ก็ขัดแย้งกันในนั้นและระหว่างประเทศต่อประเทศก็ขัดแย้งกัน และระหว่างโลกต่อโลกตอนเนี้ย เราก็เห็นโลก ระหว่างเอเชียยุโรป ตอนเนี้ยห้ำหั่นกัน บางทีเนี่ยเรามามัวจิกตีกันตอนเนี้ยเนี่ย คนไทยเนี่ยแต่เราไม่รู้หรอกไอ้สุ่มเนี่ย ไอ้ไก่ในสุ่มเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้ว ไม่มีพลังพลานุภาพอะไรเลย ถูกเชือดหมดเนี่ยไก่ในสุ่มเนี่ย ระดับโลกตอนนี้เขาจะก่อวอร์ดกันแล้วใช่ไหมเขาเริ่มแบ่งค่ายกันแล้วเขาแย่งกันเรื่อง ควานซื้อทองกันแล้ว ค่าของดอลลาร์ค่าของเงินค่าของหยวนค่าของเงินทั้งหลายเหล่านี้ลดลงอย่างมีนัยยะ แต่ละประเทศมันดึงทองกันมาใช่ไหมล่ะ เอาอะไรแต่นี้ แปลว่าอะไร แปลว่าโลกใบนี้ถูกจัดระบบใหม่ เขาเซตระบบใหม่แน่นอน ยังไม่รู้กันอีก งั้นไก่ในสุ่มเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตีกันมันนะเลย จิกกันโอ้โหสนุก จิกกันใหญ่ จิกกันไม่จบ ให้ไก่มันโง่ไงมันก็ตีกันอยู่นั่นนะไอ้พวกนี้คือเชือด โดนเชือดหมด สุ่มเนี่ย เป็นสุ่มที่ไม่มีพลังพลานุภาพเลย เข้าใจยัง งั้นพวกเราทั้งหลายเหล่านี้ เห็นสถานการณ์เหล่านี้แล้ว เราควรมองไปที่ไหนเนี่ย เราควรนิพพานให้ได้ เราควรนิพพานให้ได้ เราควรมองว่าอะไรมันเป็นจุดหมายหลักจุดหมายรองอะไรแต่เนี้ย ทีนี้พวกเราพอพูดอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยเฉพาะ ท่านธีรวุฒโธก็ ยังมองโลกไม่ออกใช่ไหม ยังรู้สึกว่าจะไปจัดการมันได้อยู่ คิดอย่างนั้นนะ งั้นกลับมาไปเสร็จเดี๋ยวต่อไปต้องไป เรียนต้องไปทำงาน ต้องไปอะไรต่างๆนี่วางแผนอยู่เลยอย่างเงี้ย ยังวางแผนอยู่เลย พระเจ้าบอกว่าอยู่ในเกาะฮะ คุณหาทรัพย์ก็คือปัจจัยสี่ หาเกียรติยศชื่อเสียงก็คือเนี่ย อีกเกาะหนึ่งแล้วก็ติดอยู่ในประเทศนี้ ภพนี้ก็เป็นวัฏฏะคุณออกไม่ได้ ชีวิตของคุณก็ติดอยู่แค่สามเกาะนี่แหละ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยมองไกลมองความปลอดภัยมากกว่าชีวิตนี้พระองค์ก็วางแผนชีวิตว่า เธอจะต่อเรือต่อแพประกอบมรรคอริยมรรคเนี่ยออกจากสามเกาะนี้ถึงฝั่งคือนิพพานยังไง ให้คุณมั่นคงคุณต้องเข้าใจพระรัตนตรัยเข้าใจศีลสิกขาสาม เข้าใจอริยสัจแล้วจะดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ยังไงคือนิพพานยังไงเป็นต้น นี่ หลักการคืออย่างนี้ ฉะนั้นมันโลกใบที่เรามองกันมันแคบมาก แล้วก็ติด แล้วก็ ไม่รู้มันจริง ถ้าเราเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมนุษย์วางแผนชีวิตแล้ว ใช่ไหมล่ะ เราจะมามัวเล่นของเล่นอยู่บนเกาะที่ได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ไม่จบด้วยนะ ไม่เคยมีใครมาจัดสรรปัจจัยสี่ในโลกใบนี้สำเร็จผล ไม่เมื่อใครมีใครมาจัดสรรเรื่องทรัพย์ยศอำนาจให้ลงตัวได้จริง ไม่มีใครที่จะ ทำวัฏฏะภพภูมินี้ ให้มันปลอดภัยได้จริง เพราะมันตัวมันคือตัวทุกข์นะ มันเป็นตัวปัญหา มันไม่สามารถที่จะ มาเพื่อบำเพ็ญบารมีได้ แต่มาเพื่อจะมา ทำบาปทำอกุศลขึ้นมาเสียหาย ไอ้บาปเนี่ยมันก็ติด มันก็ทำให้เราไปถึงฝั่งคือพ้นทุกข์ไม่ได้ อันนี้ก็เลยบอกพวกเราว่า มองสถานการณ์ให้ชัดว่าอะไรคือปัญหา อะไรคือเหตุของปัญหา อะไรคือนิโรธที่เป็นตัวดับปัญหา แล้วอะไรคือมรรค เป็นข้อปฏิบัติให้เข้าถึงการดับปัญหานั้น นั้นพวกเราก็ต้องชัดตรงนี้ ถ้าเราไม่ชัด ก็จะเสียหายเอาละ9 โมงแล้ว9 โมงเดี๋ยวให้พร ก็เดี๋ยวเพลนี้ก็ โยมนิมนต์ไปฉัน ข้างนอกกันนะสำหรับบุคคลที่อนุเคราะห์ให้โยมได้กุศลกัน สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันทาปวัต
ชิโต
สัพเวรมติ
กันโนนิพุโตจะตุวังภวสัพพิติโย
วิวาชันตุสัพพโรโควินาศ
สัตุมาเตภวัตวันตราย
โยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา
ธนสีสนิจาวุฒาปจายโน
จัตตารโอธัมมาวัฏันติ
อายุวันโน
สุขัง พระลังสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ท บัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี
ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่
มีขันธ์
ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด
ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้
ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย
เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม
กล่าวคือพระนิพพาน
ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทินสาธุสาธุสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทโธเมนะโถ
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนะโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนะเอาโยมกราบพระกัน กราบ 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 ไปเดินทางกี่โมงไปฉันกี่โมง ออกกี่โมง